แล้วค่ะ ออกจากงานตรงนี้มา นี่ค่ะ นี่ ยายมากินเลี้ยงฐานอนุกิระโกะ เดินไปนะคะ ใกล้ๆ ไม่ไกลหรอกค่ะ มีรถยัง ใกล้ๆ ไม่ไกลหรอก <coughs> โอ้ย คอยาย กุ้ยบู <coughs> ดื่มกับน้ำ เห็นไหมคะ นี่ เมื่อกี้รถพี่สาวไปทางไหนแล้วล่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันไหนยายมา โอ้ย ดู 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 เรียงแถวเลย เรียงแถวเลย เห็นไหมคะ เรียงแถวเลย ตรงนี้ค่ะ ยายมากินเลี้ยงตรงนี้ค่ะ มันคล้ายๆ กับแบบเป็นสโมสรของที่เขาสร้างเรือ ก่อสร้างเรือ นี่ค่ะ มาตกปลาตรงนี้ก็ได้นะคะ ลมไม่แรงด้วย ยายว่ามันถ้าจะดีป่ะ ยายว่าถ้าจะดี มาตกปลาตรงนี้ลมไม่แรงด้วย ลมไม่แรง เดี๋ยวอ่านก่อน สงสัยเขาไม่ให้ตกก็ นี่เขามานั่งกันตรงนี้ด้วย นี่ มีตรงนี้ด้วย มันคิดว่ามาตกได้อยู่นะ เดี๋ยวให้ยายขี่จักรยานมาเมื่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มันคลองน้ำ คลองน้ำของทะเลอ่ะ มันไปทะเลได้นะคะ <coughs> นี่ ยาย พอยายอยู่ไม่ไกลจากที่กินเลี้ยงเท่าไหร่ นะคะยายก็มาตรงนี้ นี่ที่จริงมันมา คิดจะมาตกได้อยู่นะ เดี๋ยววันไหนก่อนยายมา เพราะพรุ่งนี้จะต้องไป โกวาล่า อยู่ในตัวเมืองนะคะ นู่นตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวแต่ยายเขาไอ้นั่น ยายเคยมา ถ่ายตรงนี้ให้ดูอยู่ มาถ่ายตรงที่แบบว่าเจาะปลาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ยายนั่นก่อน นะคะ ค่ะ พ่อใหญ่นี่สงสัยมาสงสัยตู้นอนรถแกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ มานั่งตกปลาแถวนี้ก็ได้ ลมเย็นๆไอ้นั่นด้วย อันนี้ตรงที่เรือใหญ่เข้ามานะคะ เรือใหญ่เข้ามา ตรงนี้เขาจะให้เด็กมาหัดขับรถนะคะตรงนี้ หัดขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันนั่น เรียนขับรถค่ะ นี่ ไอ้นี่ เห็นไหมคะสวยไหมคะ นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มันได้สัก นั่นหนึ่งก่อน โอ้ย เห็นไหมคะอันนี้ดอกมันสวยสวยมากๆเลยค่ะ นี่ ตรงนู้นก็มีเดี๋ยวก่อน ตรงนู้นมันจะเป็นนี่นะคะ ยายเคยไปยืนอยู่ข้างบนนู่นเป็นร้านกาแฟนะคะ ข้างล่างก็เห็นไหมคะ ตรงที่ตัวหนังสือขาวๆนั่นนะ บอกไม่ได้นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ หน้านี้ก็อย่างนี้แหละ เมื่อก่อนที่ว่าปีที่แล้วหรือไงเนี่ย ปีที่แล้วมั้งปีก่อนนู้นที่ว่ายายกับเพื่อนเขามาเจาะหิมะ แล้วก็มาตก มานั่นน่ะ มาตกปลาตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ของยายก็อยู่ฝั่งนู้น ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ ไม่ไกลจากร้านอาหารตรงนี้ ลงไปตรงนั้นก็เป็นธนาคารที่ยายทำงานเมื่อก่อนนะคะ ปลดเกษียณแล้วก็เดินเตะลมใส่ถุง <laughs> เตะลมใส่ถุง แต่ก็มีทำงานพิเศษเล็กๆน้อยๆ แต่พรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัด เข้าไปในอีกเมืองหนึ่ง นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ยายไม่เดินละ ยายให้ดูก่อน เห็นไหมคะ ใช่ ถ้าสมมุติว่ายาย ของนั่นแหละ ท่าเรือสินค้านะคะ เขาเอาสินค้ามาลง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ เอาเรือสินค้ามาลง ตรงนู้นก็มันคล้ายๆกับแบบว่าเป็นสโมสรเหมือนกันนะคะ ตรงข้างในนั่น ยายเคยขึ้นไปตอนที่นั่นน่ะ เขามีงาน ยายขึ้นไปอยู่ข้างบนนะตอนที่ยายมา นั่น นี่ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ